ตัวนี้สามารถใช้โทรศัพท์สตาร์ทเครื่องได้เลย ปุ่มสตาร์ทอยู่ตรงนี้ครับ กดค้างไว้สามวิครับ กดค้างไว้สามวินาที ในแอปพลิเคชันก็จะมีปุ่มล็อก ปุ่มคลายล็อก ปุ่มเปิดฝาท้าย ปุ่มกดให้รถร้องและปุ่มสตาร์ทเครื่องนะ ลูกค้าสามารถใช้สมาร์ทโฟนนะครับ เข้าไปในแอปพลิเคชัน กดสตาร์ทเครื่องจากโทรศัพท์ตรงนี้ได้เลย ในส่วนของวิธีใช้งานนะครับ พอเราเข้ามาในแอปพลิเคชันนะ มันก็จะมีไอคอนตามนี้เลย ก็จะมีล็อก คลายล็อก เปิดฝาท้าย กดให้รถร้องแล้วก็สตาร์ทเครื่องนะครับ อ่า เบื้องต้นลอง test เลยครับ ล็อกรถครับ อ่า กดที่สมาร์ทโฟนตัวรถก็จะล็อก แล้วมีเสียงพร้อม แล้วก็ประตูก็จะล็อกนะครับ กดคลายล็อกครับ อ่า กดคลายล็อกจากสมาร์ทโฟน ตัวรถก็คลายล็อกให้เลย อย่างนี้ สามารถใช้โทรศัพท์สตาร์ทเครื่องได้เลย ปุ่มสตาร์ทอยู่ตรงนี้ครับ กดค้างไว้สามวิครับ อ่า กดค้างไว้สามวินาที อ่า หลังจากเราใช้โทรศัพท์สตาร์ทเครื่องเสร็จแล้วปล่อยไว้แบบนี้ไม่ใช้รถอีกสิบนาทีมันจะดับเอง อ่า ปล่อยไว้เฉยๆเลยอีกสิบนาทีมันจะดับ อ่า หรือถ้าพี่จะใช้รถพี่ก็กดคลายล็อกแล้วก็เดินมาเปิดประตูเข้าไปขับรถได้เลยไม่ต้องสตาร์ทใหม่ นะครับ แต่ถ้าเราต้องการดับเครื่องก่อนสิบนาทีพี่ใช้ปุ่มเดิมครับ ตรงนี้เลยกดค้างไว้ครับ อ่า กดค้างไว้ ในส่วนของการล็อกรถคลายล็อกรถหรือสตาร์ทเครื่องตัวรีโมทกับตัวโทรศัพท์จะทำได้เหมือนกันทั้งสองอันเลย ตัวนี้ก็จะมีล็อกคลายล็อกสตาร์ทเครื่องเหมือนกันครับ กดล็อก กดคลายล็อกนะครับ แล้วก็มีระบบสตาร์ทเครื่องจากรีโมทเหมือนกัน นะ ใช้รีโมทกดสตาร์ทเครื่องนอกรถตรงนี้ได้เหมือนกัน กดค้างไว้สามวิเขาก็สตาร์ทเครื่องเลย นะครับ ใช้รีโมทกดดับเครื่องจากตรงนี้ได้เหมือนกันครับ จากปุ่มตรงนี้เลย กดค้างไว้ อย่างนี้เลยนะครับ ถ้าพี่ใช้รีโมทกดล็อกรถ หรือใช้โทรศัพท์กดล็อกรถ ถ้ามีการบุกรุกเข้ามาที่รถ ตัวรถจะส่งเสียงร้องและไม่ให้สตาร์ท นะครับ เขาก็จะมี Protect Alarm ด้วยนะครับ มีการตัดน้ำมันด้วย สตาร์ทเครื่องไม่ได้ด้วย อ่ะ เดี๋ยวเรา test เลยครับ เดี๋ยวเรา test ดู ครับ พี่ลอง ใช้โทรศัพท์ครับ เข้าไปในแอปพลิเคชันครับ กดล็อกรถครับ อ่า หลังจากล็อกรถเสร็จ ตอนนี้คือรถยังล็อกอยู่ ยังไม่ได้กดคลายล็อก ถ้ามีการบุกรุกเข้าไปที่รถมันจะสตาร์ทเครื่องไม่ได้ ต้องมีส่งเสียงร้องด้วยนะครับ เดี๋ยวผมลองงัดเข้าไปนะ เปิดเข้าไปจากข้างในนะ งัดเปิดเข้าไป สตาร์ทเครื่องไม่ได้ครับ มันจะมีเสียงร้องด้วย นะครับ ต้องคลายล็อกแล้วครับ นะ คือต้องคลายล็อกแล้วถึงจะสตาร์ทเครื่องได้ ครับ ในตัวแอปพลิเคชันนะครับ หลังจากเรากดล็อกไปแล้ว พี่ลองกดล็อก อ่า แล้วหลังจากเรากดล็อกไปแล้ว สมมติว่าเราไปจอดรถตามห้างหรือจอดจุดจอดเนี่ยเราจำไม่ได้ว่าจอดชั้นไหน สามารถใช้ตัวเนี้ยกดเรียกให้รถร้องได้ครับด้วยปุ่มร้องตรงนี้กดเข้าไปเขาก็จะร้องขึ้นมา ครับ กดค้างเข้ามาประมาณนี้เขาก็จะมีเรียกร้องขึ้นมา กดอีกครั้งก็หยุด อ่า ประมาณนั้นนะครับ ตัวนี้ พี่ใช้โทรศัพท์ล็อกรถไว้ เอารีโมทกดคลายล็อกได้ เอารีโมทกดล็อกไว้พี่ก็เอาโทรศัพท์กดคลายล็อกได้ คือมันใช้สลับกันได้เลย อ่า พี่ล็อกจากตัวนี้คลายจากตัวนู้น ล็อกตัวนู้นคลายตัวนี้คือสลับกันได้เลยทันทีนะครับ อ่ะ ทีนี้มาดูปุ่ม Push start ครับ ตัวปุ่ม Push start นะครับ ตัวปุ่ม Push start เนี่ยถ้าเราจะสตาร์ทเครื่องทุกครั้งต้องเหยียบเบรกนะครับ ถ้าไม่เหยียบเบรกจะไม่เป็นการสตาร์ทนะถ้าไม่เหยียบเบรกจะเป็นการเปิดกุญแจรถครับ
อ๋อไม่จะเปิดเจอรถเฉย
อ่าใช่สมมติว่าถ้าเราจะสตาร์ทเครื่องคือให้เหยียบเบรกแล้วกดเข้าไปหนึ่งครั้ง อาจจะเป็นการสตาร์ทเครื่อง นะครับดับเครื่องก็เหยียบเบรกกดเข้าไปหนึ่งครั้งเป็นการเหยียบเบรกดับเครื่องนะครับถ้าเราไม่เหยียบเบรกกดปุ่มเลยมันจะเป็นการเปิดกุญแจครับกดครั้งที่หนึ่งไฟรอบรูกุญแจตรงนี้จะมีสีฟ้ากระพริบขึ้นมา กดครั้งที่หนึ่งเป็น เอ ซี ซี พี่วิทยุเปิดได้ชาร์จโทรศัพท์ได้ กดไปอีกทีเป็นไฟ on ครับ
อ๋อไฟหน้าจอ
อ่าไฟ standby เปิดหมดเลยแต่ไม่สตาร์ทเขาก็วน กดอีกครั้งก็ปิดครับจะวนเลยกดครั้งที่หนึ่งเปิดครั้งที่สองเปิดครั้งที่สามปิดอ่าจะวนอย่างนี้หนึ่งเปิดสองเปิดสามปิด
กำลังจะถามเลย
ถ้าเราจะสตาร์ทเหยียบเบรกกดเลย นะครับ อ่าแล้ว ในขณะที่เราสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับเราแวะทำธุระลงไปจากรถมีผู้โดยสารอยู่ในรถสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์อยู่เอารีโมทออกมาด้วยหรือเอาโทรศัพท์ออกมาด้วยพี่ล็อกไว้ได้เลยอ่ะ เราลงมาจากรถนะครับปิดประตูไว้ พี่ใช้โทรศัพท์ล็อกไว้เลยได้ครับ อ่ะล็อกไว้
แต่แต่รีโมทอันนึงก็ไม่มีผลใช่ไหม
ไม่มีผลครับอยู่นี่ตัวหนึ่งอยู่นู่นตัวหนึ่งพี่ใช้โทรศัพท์ล็อกก็ได้ อ่ะตอนนี้คือรถล็อกครับ เราเดินไปได้เลย พี่จะไปไกลจากรถแค่ไหนก็ได้ รถมันก็จะสตาร์ทอยู่อย่างนี้เลยไม่ดับ
อ๋อไม่ละ
อ่า กลับมาพี่จะเอารีโมทกดคลายล็อกหรือจะเอาโทรศัพท์กดคลายล็อกก็เปิดรถเข้าไปขับได้เลยเหมือนกันนะครับพี่ลองกดคลายล็อกเลยก็ขึ้นไปขับได้ อ่าประตูก็ขึ้นเปิดได้ขึ้นไปขับได้เลยนะครับ